สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในคลิปการตั้งค่าเรดาร์แบบง่ายๆนะครับ เราจะตั้งค่าเรดาร์ยังไงเนี่ยให้เรากดปุ่มน้อยที่สุด แล้วก็กดง่ายที่สุดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราต้องตั้งค่าปุ่มไหนบ้างนะครับ ก็ปุ่มที่เราจะตั้งนะครับ หลักๆเลยเราก็จะตั้งแค่ปุ่มเป็นเปลี่ยนเรดาร์ระยะในสายตาแล้วก็นอกสายตานะครับ แล้วก็ปุ่มเลือกเป้าหมาย ปุ่มที่ 3 ก็จะเป็นปุ่มล็อกเป้าหมายครับ เวลาหลักเราก็จะตั้งแค่นี้นะครับ ส่วนการเปิดปิดเรดาร์เนี่ย เดี๋ยวเราจะเปิดปิดทางอ้อมเอานะครับ วิธีการเปิดปิดเรดาร์ทางอ้อมเนี่ย โดยเราจะต้องเปลี่ยนเป็นโหมด ACM ก่อนนะครับ หรือโหมดในสายตาแล้วก็กดปุ่มล็อกเรดาร์ครับ มันก็จะปิดเรดาร์ให้แล้ว ส่วนปุ่มเปลี่ยนโหมดเรดาร์กับเปลี่ยนระยะเนี่ย ผมจะใช้การกด Y158 เอานะครับ เพราะว่าเราโดยปุ่มเนี้ยเราจะกดแค่ครั้งเดียวต่อเกมครับ อาจจะบางครั้งอาจจะมีกดบ้าง แต่ก็จะไม่บ่อย ผมก็เลยมองว่าไม่จำเป็นต้องตั้งปุ่มนะครับ โดยเราจะกดสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนเป็น TWS ก็เราก็กด Y15 ครับ แล้วถ้าเราต้องการเปลี่ยนระยะจาก 37 กิโลเป็น 93 กิโลก็กด 8 ครับ โอเค หลักๆเราก็จะตั้งกันแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานจริงกันเลยดีกว่าครับ ว่า 3 ปุ่มเนี่ยเพียงพอหรือไม่ อย่างตอนนี้คือเราต้องการแบบล็อกใครสักคนหนึ่งเราก็แค่กด select นะครับ เพื่อแบบเปลี่ยนไปเป้าหมายที่เราต้องการล็อก แล้วแบบพอเราได้เป้าที่ต้องการล็อกแล้วเนี่ย เราก็กดปุ่มล็อกนะครับ โอเค นี่ตอนนี้ผมก็ล็อกติดแล้วนะ แล้วถ้าผมใช้ ACM ล่ะ ACM เนี่ย มันจะล็อกให้เองนะครับสำหรับใครที่อยู่ในระยะเรดาร์ แล้วถ้าเราต้องการกดเปลี่ยนเป้าเนี่ยก็แค่กดปิด แล้วถ้าต้องการล็อกอีกก็เปิดใหม่แล้วครับ โอเคครับสำหรับการตั้งค่าเรดาร์ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ โชคดีสำลีแปรหัวนะครับ บ๊ายบาย